สวัสดีครับ ผมต้น Product Expert นะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone อยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งวิธีครับสำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็จะดึงข้อมูลนั้นเนี่ยขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอบนรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ วิธีการครับอย่างแรกเลย เรานำสายชาร์จนะครับที่เป็นหัว Type C นะครับเสียบเข้ากับตัวรถแบบนี้แล้วนำอีกด้านหนึ่งครับเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวรถจะให้กดยอมรับและเริ่มการใช้งานครับเขาก็จะดึงตัวแอปพลิเคชันที่ตัวรถรองรับเนี่ยขึ้นมาโชว์แบบนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งโทรศัพท์ Message นะครับมีSpotify JOOX นะครับรวมถึง Google Map ด้วยนะครับอย่างที่คนใช้บ่อยๆเลยเนี่ยจะเป็น Google Map นะครับเราลองกดเข้าไปดูครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถพิมพ์ที่ที่ต้องการจะไปนะครับผ่านโทรศัพท์ก็ได้ หรือกดผ่านตัวแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ก็ผมลองทำให้ดูนะครับ ขอลองยกตัวอย่างสักที่หนึ่งครับ ไป โชว์ DC แล้วกันครับ นี่ครับเขาก็จะมาขึ้นโชว์ที่หน้าจอแบบนี้นะครับ เราก็กดยืนยันครับ โอเค แล้วก็กด start หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะนำทางนะครับ ซึ่งเราสามารถดูผ่านตัวหน้าจอได้เลย อันนี้เนี่ยก็จะไม่ทำให้เราเสียสมาธิระหว่างขับด้วย เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องก้มลงมาดูโทรศัพท์ นะครับ เป็นไงครับ ง่ายนิดเดียวครับสำหรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ในรถยนต์ Mercedes-Benz ครับ